สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อปฏิรูปจังหวัดคืนความสุขให้ประชาชนเกิดความรักความสามัคคีพร้อมทั้งเชิดชูสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้เป็นสถาบันหลักของประเทศซึ่งการจัดกิจกรรมเน้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินการโดยเริ่มตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบลจนถึงระดับหมู่บ้านอาทิเช่น หนึ่ง การจัดกิจกรรมพะเยาโมเดลเมืองแห่งความสมานฉันท์ด้วยการสร้างฝายหลวงชะลอน้ำ สอง การจัดกิจกรรมศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดพะเยา สาม การจัดกิจกรรมสำคัญของจังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่ลานอเนกประสงค์ หลังเทศบาลเมืองพะเยา ริมกว้านพะเยา นายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินปลาที่กว้านพะเยา ครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งเทศบาลเมืองพะเยาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชนตลอดจนประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพะเยา เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาร่วมกับสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่เมืองตองยี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในประชาคมอาเซียน กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการจำหน่ายข้าวเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนโดยมีผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดพะเยานำผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ ข้าวปลอดภัย ไปจัดแสดงในการเจรจาการค้าอีกด้วย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาที่อาคารลานค้าชุมชนหนองระบู เทศบาลเมืองพะเยา เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านวัฒนธรรมซึ่งสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานของสภาวัฒนธรรมทุกระดับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการอาสาร่วมใจจัดทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าซึ่งสถานีควบคุมไฟป่าพะเยาร่วมกับมหาวิทยาลัยพะเยาจัดขึ้นเพื่อรวมพลังมวลชนเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า วันที่ สี่ มีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณพระวิหารหลวงวัดศรีโคมคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์เนื่องในวันมาฆบูชาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ส่วนในภาคค่ำประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาเนื่องในวันมาฆบูชาพร้อมทั้งสักการะหลวงพ่อศิลาที่มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปี วันที่ ห้า มีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงพ่อขุนงำเมืองโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอทุกอำเภอและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากซึ่งในพิธีประกอบด้วยพิธีทอดผ้าป่าพิธีบวงสรวงพ่อขุนงำเมืองแบบล้านนาไทยพิธีสืบชะตากวานพะเยาตลอดจนขบวนแห่เครื่องสักการะจากเก้าอำเภอของจังหวัดพะเยานำเครื่องสักการะมาถวายตามแบบประเพณีล้านนาไทย วันที่ หก มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอุบัติภัยจากแผ่นดินไหวซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงรายจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมมันทะเลฮิล เขตมันทะเล สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา นายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา สู่ตลาดอาเซียนกิจกรรมการเปิดตลาดเชิงรุกต่างประเทศ ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและพัฒนากลุ่มผู้ประกอบการให้มีศักยภาพการแข่งขันในตลาดสากล วันที่ แปด มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาที่วัดพระธาตุศพแวน อำเภอเชียงคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงานสืบสานตำนานไทยลื้อครั้งที่ สิบห้าไตลื้อสืบสาน อยู่โม่นกินหวาน ล้านนาเมืองไทย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีชาวไทยลื้อจากเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง วันที่ สิบถึงสิบแปด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง จัดประชุมคณะกรรมการจัดทำหลักสูตร ฝึกอบรมทบทวนผู้บังคับบัญชาลูกเสือในสถานศึกษา และผู้บังคับบัญชาลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนกล่าวต้อนรับคณะครู นักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา กลุ่มล้านนาในการแข่งขันทักษะวิชาการ วันที่ สิบ มีนาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ที่บริเวณหน้าที่ทำการหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พะเยาสาม ตำบลแม่กา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมปล่อยชุดเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า เพื่อออกปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์ปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ เพื่อเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบสอง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพะเยา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และคณาจารย์นักศึกษาประชาชน เฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาที่บ้านต่อมใน หมู่ เจ็ด ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ไถกลบตอซัง เพื่อปรับปรุงดินและลดหมอกควันในพื้นที่การเกษตร พร้อมนำรถไถเข้าไถกลบตอซังในนาข้าว ซึ่งสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนทัศนคติไม่เผาเศษวัสดุ และส่งเสริมให้นำเศษวัสดุเหลือใช้มาปรับปรุงคุณภาพดิน และเวลา สิบสี่นาฬิกาที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด โรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง ฝ่ายปกครอง ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยาร่วมกับศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดพะเยา จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและสภาพจิตใจให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเลิกยาเสพติดเพื่อกลับเป็นคนดีคืนสู่สังคม วันที่ สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยา นายอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ฝ่ายความมั่นคง ในฐานะประธานอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมคณะร่วมออกติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพะเยาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรายงานผลการดำเนินงานให้รับทราบ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานจอดรถหน้าวัดศรีโคมคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดพะเยาภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาสู่มาตรฐาน จี เอ พี อินทรีย์ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยาจัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้มีโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและประชาสัมพันธ์สินค้าที่ผลิตให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อติดตามผลการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพะเยา ซึ่งสำนักงานจังหวัดพะเยาจัดขึ้นเพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน และหารือแนวทางการพัฒนาต่อไป ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา